วันที่ 21 สิงหาคม 2563 สำนักงานบริหารทรัพยากรบุคคลสภากาชาดไทย จัดโครงการปฐมนิเทศบุคลากรใหม่ของสภากาชาดไทย ประจำปีงบประมาณ 2563 ครั้งที่ 5 ณ ห้องประชุมสิริ สิริโยธิน ชั้น 4 อาคารเฉลิมบูรณานนท์ สภากาชาดไทย โดยมีนายอนุวัฒน์ จงยินดี ผู้อำนวยการสำนักงานตรวจสอบสภากาชาดไทย เป็นประธานกล่าวให้โอวาทบุคลากรใหม่สภากาชาดไทย การจัดปฐมนิเทศบุคลากรใหม่ของสภากาชาดไทย มุ่งหวังให้บุคลากรมีความรู้เรื่องโครงสร้างใหม่ ที่สอดคล้องกับภารกิจที่หลากหลายของสภากาชาดไทย รวมถึงวิธีการประเมินผลการปฏิบัติงาน และเป็นโอกาสที่ได้ทำความรู้จักหน่วยงานที่จะทำหน้าที่ดูแลบุคลากร ให้คำปรึกษา ให้คำแนะนำในการทำงานกับบุคลากรทุกคน โดยมีบุคลากรใหม่เข้าร่วมในครั้งนี้ 62 คน สุรกิจ พูลประดิษฐ์ถ่ายภาพ ชิตพล เพ็ญสุภา รายงาน